วันนี้กิ๊กนำคลิปวิดีโอบรรยากาศภายในงานเวิร์กช็อปมินิที่ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปมาฝากเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศภายในงานนะคะก็จะเป็นการจัดแสดงนะคะ ขั้นตอนการยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มนะคะ ด้วยเทคนิค Mix and Match Perm ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็น ผลิตภัณฑ์ที่กิ๊กใช้สอนยืดดัดในวันนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ยืดได้ดัดได้ของ3บวกและเชฟวี่สูตรเคราตินนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะคะ สามารถยืดตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นได้ค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ คือสนุกมากเลย เพื่อนๆทุกคนตั้งใจและสนใจเทคนิคใหม่นี้มากเลยค่ะ และที่สำคัญนางแบบสวยมาก ขอบคุณนางแบบพี่น้ำช่างเสริมสวยนะคะ ที่มาไกลจากสีคิ้วเลย บรรยากาศในงานนะคะ กิ๊กก็จะตัดแต่งทรงผมให้เพื่อนๆช่าง ที่เข้าร่วมงานได้รับชม และบอกวิธีเทคนิคนะคะต่างๆ ผลิตภัณฑ์ใช้ตัวไหนบ้าง เคสนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรแข็งแรงถุงสีเขียว ตัวนี้กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีเลยค่ะ ผมนางแบบนะคะ ช่อด้านหน้าและช่อด้านในแอบฟอกสีผมมา เวลาลงน้ำยา เราควรระมัดระวังด้วยนะคะ การดัดเทคนิคดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็น ทำแบบการดัดดิจิตอลทั่วไปเลยค่ะ ถ้าเราเช็คความยืดหยุ่นคลายโครงสร้างของผมได้ ดัดด้วยวิธีไหนก็ได้ลอนที่เด้งเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะดัดผมนะคะ ทรงลอนเกาหลีนะคะ ทรงที่เป็นลอนใหญ่ๆคล้ายๆ ทรงนี้ลูกค้ากำลังนิยมเลยค่ะ เพื่อนๆช่างแต่ละคนนะคะ มาไกลมากเลย มีทั้งปราจีน เมืองพลขอนแก่น บุรีรัมย์ นครราชสีมา และเพื่อนๆช่างที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมิเวิร์กช็อปในครั้งนี้อบอุ่นมากเลยค่ะ
มินิ
ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ ค่ะ เมื่อลงน้ำยาเสร็จแล้วเช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีนะคะ จากนั้นทำสปาลอนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ เป่าผมลูกค้าให้แห้ง ทำการยืดโคนให้ตรง เว้นปลายผมไว้เพื่อม้วนลอนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆช่างทุกคนเลย มีการลุกขึ้นมาช่วยด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการม้วนลอนค่ะ นำปลายผมฉีดน้ำนะคะ จากนั้นใส่สเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนผมแบบไม่ใช้ความร้อนทำไมถึงใส่สเปรย์
การดัด
การใส่สเปรย์ป้องกันความร้อนระหว่างดัดนะคะ จะเป็นการบำรุงเส้นผมลูกค้าไปในตัว เพื่อนๆไม่ใช้ความร้อนก็สามารถใส่ตัวบำรุงได้นะคะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้เบอร์ 18 20 แล้วก็ 22 ค่ะ เพื่อนๆทุกคนตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ บอกเลยช่างที่มามีแต่คนเก่งๆ การที่เราอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ ก็จะทำให้เป็นการกระตุ้นยอดขายภายในร้าน เป็นการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆนะคะ เพื่อเอาไป adapt ใช้ในร้านของตัวเอง และที่สำคัญนะคะ เวลาออกนอกสถานที่หรือมางานอบรม หรือไปเรียนเพิ่มเติมในสถานที่ต่างๆ จะทำให้เรานะคะ พัฒนาตนเอง ไม่หยุดที่จะเรียนรู้พัฒนาเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดี และเทคนิคต่างๆ เอามาใช้ในร้านของตัวเอง เป็นการต่อยอดและเพิ่มทักษะ การที่จะเป็นช่างทำผมที่ดี อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ ควรหมั่นฝึกฝนเรียนรู้เทคนิคต่างๆ เพื่อพัฒนาตามความต้องการของลูกค้าและพัฒนาความรู้ของตัวเองค่ะ การดัดแบบไม่ใช้ความร้อน เมื่อม้วนลอนเสร็จแล้ว เราก็จะไม่ได้เสียบสายไฟนะคะ ทิ้งเวลาไว้ 30 นาที จากนั้นก็ลงน้ำยากกได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเรียนตัวต่อตัว กิ๊กก็เปิดสอนนะคะ การเรียนตัวต่อตัวนะคะ ก็จะเรียนด้วยกัน 1 วัน จะได้นางแบบ 1 คน ผู้เรียนจะเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ และมีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกที่จะมาเรียน สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ หลังซื้อผลิตภัณฑ์ กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้ สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ คนไหนอยากมาเรียนนะคะ ร้านกิ๊กก็ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ เมื่อเราทำการลงน้ำยากกครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวก จากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ การยืดดัดวอลลุ่ม หรือการทำเคมี การบำรุงผมก่อนทำและหลังทำเคมีสำคัญมากเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากดัดผมหรือยืดผมแล้วทำให้ผมลูกค้าไม่เสีย ควรวิเคราะห์ผมก่อนลงเคมีทุกครั้ง และทำการบำรุงระหว่างการยืดดัดทุกครั้งด้วยนะคะ ผมนางแบบท่านนี้นะคะ ช่อหน้าผ่านการฟอกสีผมมา ถ้าเราใช้วิธีการดัดด้วยเครื่องดัดไฟฟ้า ถ้าช่างคนไหนใส่ตัวบำรุงไม่ถึงหรือเช็คความยืดหยุ่นไม่ได้ ช่อที่เคยทำไฮไลท์หรือกัดฟอกมาจะช็อตทันทีค่ะ แต่เทคนิคการดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็น จะช่วยป้องกันผมช็อตระหว่างยืดดัดได้ดีมากค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งสนิทนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ argan oil เพื่อทำการจับรอน ตัว argan oil นะคะ ของกิ๊กจะมีของ3บวกและนาเวนซี่ สามารถใส่ผมได้บ่อยตามต้องการ จะทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอน สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ต่อที่บ้านได้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มลอนเกาหลี ด้วยเทคนิค Mix and Match Perm ดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็น เพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์หรืออยากเรียนรู้ตัวต่อตัว แนะนำทัก inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ